กลายเป็นประเด็นกลายเป็นกระแสขึ้นมาอีกแล้วครับ เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้นำเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนขึ้นไปร้องสดๆบนเวที
ค่ะ
ชาวเน็ตนะครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ก็แตกออกเป็นสองเสียงทีเนี้ย
ค่ะ
อ่าก็ยังไม่จบสักทีตั้งแต่เห็นน้องฝึกร้องแล้ว
ค่ะ
เห็นน้องฝึกร้องเห็นน้องเอามา check sound แต่ตอนนี้คือน้องเอามาร้องจริงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้นะครับ
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่บ้านพลสาอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็คือคนไปดูหน้าเวทีเยอะมาก
เยอะมาก
คนแบบโอ้โหน่าจะเป็นหมื่นเลยแหละอืมน่าจะเป็นหมื่นเลยแหละเยอะมาก
ๆหมื่นหมื่นหมื่นเรือนหมื่นหมื่นกว่าเลยแหละ
ตอนแรกตั้งใจจะไปเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เนื่องด้วยติดอะไรหลาย ๆ อย่างลืมด้วย ก็เลยไม่ได้ไปคิดว่าวันที่สิบเก้าด้วยซ้ำเพราะว่าหนองคายอะคือบ้านผมเอง
ค่ะ อ๋อ จำวันผิด
ใช่จำวันผิดก็เลยไม่ได้ไปตอนแรกว่าจะไปดูอยู่
อ๋อค่ะ
แต่เห็นบอกว่าคนเยอะมากๆแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ
เป็นกระแสทั้งวันของวันนี้ไม่ว่าจะเลื่อนเข้าไปทางไหนของโซเชียลนะครับ ก็จะมีทั้งแฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี ได้ตัดคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่ร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนมาลง ก็กลายเป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างแบบอย่างมากเลยสาวสี
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็ชื่นชม แต่บางคนก็ก็ว่าติน้อง
ค่ะ
ติในเรื่องของหลาย ๆ อย่างอ่ะเราจะพาไปชมคลิปกันก่อนดีกว่าไหมเป็นบางช่วงบางตอนเนาะ
ได้ค่ะ ค่ะ
บังไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมและละลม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 ที่ฝ่าดังมาทุ่มหอมและละลอยลอยไปตกความใจให้รุดลมทั้งหลายเที่ยวเว้าเที่ยวจมลงอารมณ์บ่สมคำจา โอ้อาโออาโออาโอ สาวยโสยืนหัวยืนหัว เป็นพี่น้องเชิญกลับก่อนเดิ
ค่ะ
น ใจสะเทือนบ่มีมอง
อ่ะอีกนิดหนึ่งให้จบ
อ่า ค่ะ
ลมล้วนทวนเดใจอีนาง พักงานและอยู่กลางสวนแทน บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักน้องมันหวนใจเหงาหักน้อง
อ่ะโอเคครับ
ค่ะ
และเนี่ยอย่างอย่างช่องเนี้ยอ่ะเนี่ยเขาตัดคลิปมาลง
ค่ะ
คนเข้าไปดูเยอะมากเราสีขออนุญาตเข้าไปดูกันนะ
ค่ะ
ว่าคนดูเท่าไหร่นะคลิปนี้นะ คนดูหกแสนแปดหมื่นสามพันครั้งนะครับ
ว้าว
ยอดวิวของคลิปนี้ที่เราเปิดไปเมื่อสักครู่นะครับ
ใน TikTok เนาะ
คนดู หกแสนแปดหมื่นสามพัน ครั้ง แล้วก็มีคนถูกใจนะครับ มากกว่า สามหมื่น ครั้งนะครับ กดหัวใจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคอมเมนต์มากกว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน คอมเมนต์
อืมค่ะ
หนึ่งพัน คอมเมนต์นะครับ อันนี้คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับผม นี่นะครับ อ่ะไม่ดูคอมเมนต์นะ คอมเมนต์เยอะมาก หนึ่งพัน
ค่ะ
คอมเมนต์ เราจะมาขอพูด อ่ะ พูดถึงคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าว่า
ค่ะ
คอมเมนต์ชาวเน็ตเนี่ย พอได้ฟังกันแล้วเนี่ย หกแสนกว่าครั้งนะครับ
ค่ะ
ฟัง หกแสนกว่าครั้งเนี่ย ชาวเน็ตหรือว่าคอมเมนต์เนี่ยจะเป็นยังไง
ค่ะ
อ่ะ ท่านแรกเลยนะครับ ท่านแรกก็บอกว่า เพลงนี้เหมาะกับต้นฉบับมากกว่า
อื
อ่า อันนี้ก็เออโอเค
มค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
มันแล้วแต่ความเห็นของคนเนาะ
ค่ะ
อ่า ท่านนี้ก็บอกว่าคือไหลป่านบั้งไฟแสน
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อย
ค่ะ
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์ในความรู้สึกของเรากัน
ขออ่านคอมเมนต์ก่อนเนาะ วิเคราะห์กัน
อันนี้อ่านคอมเมนต์คนอื่นก่อนนะครับ อ่ะ
ค่ะ
เราจะเปิดให้ดูเลยแต่คนละคอมเมนต์เนี่ยนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับ คอมเมนต์ท่านนี้นะครับ บอกว่าเสียงขึ้นไหลแท้ เสียงขึ้นไหลคักแท้
ค่ะ
นี่นะครับ คนนี้นะครับ
ค่ะ
อ่ะ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า เอฟ ซี เขาเยอะจะติก็ไม่ได้ ห้าห้า อ่ะ
ค่ะ
คอมเมนต์ท่านนี้ก็บอกว่า ร้องเพลงนี้เสียงไหล
ค่ะ
นี่นะครับ อันนี้คือคอมเมนต์จริงเลยนะครับ มันคอมเมนต์เยอะไง เราไม่ใช่ว่าเราเห็นแค่คอมเมนต์สองคอมเมนต์เราจะยกมา
ค่ะ
อันนี้คอมเมนต์มันไปว่าน้องเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม นี่บางคอมเมนต์ก็บอกว่า
แต่สำหรับ
ไหลป่านบัง ไหลป่านเรือไฟในน้ำโขง
ค่ะ
ฉันกะร้องบ่เป็นดอกแบบ เอ่อ ฉันก็ร้องบ่เป็นดอก อืม
คือคนที่คอมเมนต์หลายท่านหลายคนเนาะก็มีแตกไปทางด้านสองเสียงสำหรับบางท่านก็บอกว่าเพราะ
อือฮึ จริงครับ อ่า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 
บางท่านก็บอกว่าเพราะเป็นร้องน้องอุ๋งอิงร้องเป็นสไตล์อุ๋งอิงแต่บางท่านบางคนก็มีคอมเมนต์ที่เชิงอ่าต้องบอกเลยว่าตินิดนึง
อือฮึ อืม ติอ่าคนนี้ก็บอกว่าทำไมเสียงสั่น
ติหน่อย ค่ะ ค่ะ
อืม คอมเมนต์ท่านนี้นะครับ ใช้เป็นภาษาเกาหลีเนาะ ไม่รู้อ่านว่าอะไร บอกว่าเสียงมันสูงหนู
ค่ะ
เพลงนี้บ่ได้ เพลงนี้บ่ได้เสื้อเอื้อย สี่คูณร้อยดนตรีเพิ่นกระดาย
ค่ะ
จักฝ่าวไปใส่
ค่ะเนี่ยสี่คูณร้อยอีกเนี่ย
อ่ะจริงๆแล้วก็ อ่าสี่คูณร้อยเหมือนกันเออ
หลายหลายหลายคอมเมนต์อยู่ค่ะที่เป็นสี่คูณร้อย
คือหลายๆคอมเมนต์ก็จะพูดถึงดนตรีเหมือนกันว่าเนื่องด้วยว่าดนตรีอาจจะเร็วไปเร็วกว่าต้นฉบับด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะเนื่องด้วยว่าเขาเอามาร้องบนเวทีก็อาจจะปรับดนตรีให้เร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้มันดูสนุกมากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
บนหน้าเวทีอยากจะให้คนเต้นใช่ไหม
ค่ะ
แต่ทีนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็อาจจะยังไม่ชิน
ค่ะ
ตอนฝึกร้องมาก็ฝึกร้องแบบช้ากว่านี้ไง
ค่ะ
ตอนนั้นเพราะนะ ตอน check sound เพราะมาก
เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เมดเล่แล้วนะบ่าวโจก็เลยเป็นจังหวะที่ต้องแบบเร่งจังหวะแต่เราสังเกตดีๆนะ
ใช่ใช่ใช่มันมันต้องเร่งจังหวะอืม อือฮึ
สังเกตดีๆเราจะเห็นได้ถึงดนตรีที่เร็วมากๆ
เร็วขึ้น เร็วขึ้น
แทบแทบจะหายใจไม่ทันนะจากที่เราเคยดูแต่ก่อนเป็นเพลงของแม่ห้างน้อย
อืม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 
ก็จังหวะที่เร่งเร็วอ่ะเราก็จะเห็นได้ถึงเวลาน้องอุ๋งอิงร้องอ่ะก็จะเป็นที่แบบเร็วเร็วเร็วมากๆเลยแล้ว
อืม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 
ปลันมันมีจังหวะที่จะได้เอื้อนได้ได้ได้จบได้จบคำด้วยซ้ำคำบางคำยังไม่ทันได้ขึ้นจนจบคำด้วยซ้ำใช่ต้องขึ้นท่อนใหม่มาแล้วคือคำยังไม่สุดอ่ะ
ไม่เออ เออ ต้องขึ้นเพลง ต้องขึ้นท่อนใหม่ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย อืม อือฮึ
คือยังไอ้สาวสีเบาเบาแล้วเบาบะทองนะพี่น้องคือแบบว่าเสียงสั่นเสียงยังไม่ทันได้ตกคำจบ
อืม อืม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 
แต่ก็ต้องขึ้นท่อนใหม่แล้วอันนี้ที่เราสังเกตเห็นนะคะในใน
อืม
ในสิ่งที่เราได้ฟังมาเมื่อกี้ที่น้องร้องนะคะ
อืม อู้แต่คนก็ไปติน้องเกิน
ค่ะ
คือเป็นคืนแรกเอง คุณก็ คุณก็รอฟังงานต่อไปก่อนไหม แล้วในตอนที่น้องร้องตอน
ค่ะ
check sound อ่ะ ตอนทดลองเสียงเครื่องเสียงน่ะ
ค่ะ
น้องก็ร้องเพราะในเวอร์ชั่นที่เปิดดนตรีมาช้าๆไง แต่อันนี้คือเป็นช่วงที่เป็นเมดเล่เหมือนสาวสีบอก
ค่ะ
เป็นช่วงที่จังหวะมันต้องมันต้องเร็วแล้ว
ค่ะ และจะบอกว่าดนตรีเวลาโทนของนักร้องที่ร้องเป็นโทนเสียงกลางเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยต้องขึ้นถูกด้วยนะดนตรีกับนักร้องเนี่ยต้องไปด้วยกันได้ต้องคือต้อง
อ่า อือหือ อืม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  อืม
ต้องจังหวะต้องได้กันอย่างน้องอุ๋งอิงร้องขึ้นมาน้องจะมีโทนเสียงที่ตอนนี้คือน้องใช้เสียงสูงยังไม่ถนัดแต่ดนตรีไปดันเสียงสูงมันจะมีโน้ตอยู่ค่ะถ้าใครที่เป็นนักร้องศิลปินจะทราบดี
อืม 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 อืม
อย่างอย่างเราเห็นทางด้านคุณใหม่พัชรีอย่างคุณแอนอรดีอย่างเงี้ยถ้าอาจารย์นักดนตรีท่านขึ้นผิดเงี้ยเพื่อจะให้ขึ้นใหม่เลยนะว่าสูงเกินต่ำเกินเงี้ยเพื่อจะแจ้งเลยแล้วก็ด้วยความที่เมื่อคืนนี้เป็นเมดเล่ยาวๆ
อืม อืม อืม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  อืม
เมดเล่ยาวๆมันต่อมาจากเพลงอื่นมันต่อมาจากเพลงแล้วก็ต้องต่อเพลงกันต่อไปก็อาจจะเป็นเทคนิคที่อาจจะปรับ
อืม อืม ก็ต้องมาปรับกันใหม่แล้วกันเนาะ
ใช่ต้องมาปรับกันใหม่ดีกว่า
เราไม่ได้ว่าเราจะติน้องนะครับอ่าไม่ได้ไม่ได้ติน้องไม่ได้ติอาจารย์นักดนตรีด้วยเพียงแต่ว่ามันปรับกันได้เราคิดว่ามันปรับกันได้เพื่อให้มันสมบูรณ์แบบมากกว่านี้
ค่ะ ไม่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะเราคิดว่าน้องเป็นคนที่มีฐานเสียงเนื้อเสียงดีมีพลังเสียงที่เยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราหลังจากที่เราได้ฟังน้องฝึกร้องมาหลายๆงานเนาะหลายๆวันแล้วก็มาร้องอ่า
ค่ะ
check sound หลายๆงานแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้เสียงเพราะมากขนาดพ่อยุยังอ้าปากค้างเลยในวันที่
ค่ะ ค่ะ
check sound นะ
ค่ะ
คือวันนั้นเสียงแบบสุดจริงๆแต่พอมาถึงวันนี้เนื่องด้วยว่าดนตรีมันพาไปด้วยอะไรด้วยอะไรหลายๆอย่างมันก็เลยทำให้น้องอาจจะร้องแบบว่ายังยังออกเปล่งเสียงออกมายังไม่เต็มที่นิดนึงอ่าอันนี้อันนี้เพื่อติเพื่อก่อจริงๆเนาะเราอยากจะให้ตรงเนี้ยคือมันพัฒนาขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ ค่ะ แล้วก็อยากจะอ่าวอนผู้ที่อ่าติแรงๆหรือว่าคอมเมนต์น้องแรงๆอ่ะคืออยากอยากให้รู้ก่อนว่ามันเป็นช่วงคำว่าเมดเล่พี่น้อง
อ่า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 ใช่ อืมอืมอืม
เมดเล่คือจังหวะดนตรีที่ต้องเร่งคือเมดเล่สามช่าเนี่ยต้องเร่งเลยนะบ่าวโจ้เร่งแล้วทีนี้พอมันต่อกันมาเป็นหลายๆเพลงเนี่ยมันก็เลยทำให้เพลงมันร้องออกมาคำไม่ชัดทันไม่ทันเด่นแล้ว
อืม อืมฮึ อืม
ทันไม่ทันได้ลงจบคำอ่ะ
อืม
ก็ต้องขึ้นท่อนใหม่เพื่อที่จะให้อ่าเนื้อเพลงกับอ่าเขาเรียกว่าเนื้อเพลงเนาะกับท่อนเพลงเนี่ยคือคีย์มันต้องไปพร้อมกันแล้วพอจังหวะมันเร่งปั๊บก็อาจจะผิดพลาดที่เทคนิคในการเพิ่มจังหวะ
อืมอืม อืมฮึ อืมอืมเอามารอดูกันดีกว่าอยากให้ปรับนิดนึงเนาะเพื่อไม่อยากให้คนมาติอย่างนี้ไงเพราะคนติเยอะมากพี่น้องครับหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันกว่าคอมเมนต์ตรงนี้นะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ดูนะส่วนใหญ่ติหมดเลย
ค่ะ
ก็คือบางคนถ้าใช้คำแรงไปคุณอย่าแรงมากเข้าใจ
อย่าแรงมาก
น้องเพิ่งเอามาร้องเป็นงานแรกเนาะเนี่ยเนี่ยคนติเยอะมาก
ค่ะ แล้วอย่างมันอยู่ในช่วงมันอยู่ในช่วงเม็ดเล่มันต้องเร็วอ่ะ
เอ้ยเมื่อยแทนน้องอ่ะโอเค
เออ ค่ะ
ส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ก็คือมันอย่างเงี้ยมันปรับได้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ความผิดใครเลย
ค่ะ ปรับได้ปรับได้ค่ะ ไม่ได้ความผิดใครเลย
แล้วมันไม่ใช่ว่าน้องร้องไม่เพราะน้องร้องเพราะมาก
ค่ะ
ตอนร้องเมื่อกี้ก็เพราะแต่ทีนี้แค่ว่ามันอาจจะดูเร็วไปหน่อยนึง มันเลยว่ายังไม่ได้ทิ้งตรงไหนตรงช่วงเอื้อนตรงไหนบางบางท่อนมันยังไม่จบมันต้องรีบขึ้นท่อนใหม่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนมันรีบ
แล้วอีกอย่างน้องก็ฝึกซ้อมเพลงนี้ก็ไม่ไม่ได้ซ้อมบ่อยเนาะบ่าวโจ้ไม่กี่วันเองแล้วก็
อืม เออเออไม่กี่วันเองแต่น้องจำเนื้อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าน้องเก่งแล้ว
จะ ค่ะจำเนื้อได้แต่ว่าก็ด้วยความที่เราไม่ได้ฝึกประจำอาจจะ
อืม
เร่งจังหวะอะไรเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้เกิดตรงนี้ก็ได้เนาะ
อืมอ่า
เราเห็นถึงน้องหายใจแทบไม่ทันเลยนะบ่าวโจ้
จริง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 เพราะดูจากปากแล้วอะแทบไม่มีท่อน
ค่ะ
ไม่มีได้หยุดเลยอ่ะเออ
ค่ะไม่มีท่านหยุด ค่ะ
จริง อ่าอ่าเขารอดูที่เขาเขาจะมาปรับปรุงกันดีกว่า
ค่ะ
คือให้มันเข้ากันมากกว่านี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะส่วนคนที่ตินะครับ ติก็อย่าแรงมากอืม
ตีตีได้ตีได้แต่อย่าแรงมากเพราะว่ามันคือยังไงล่ะจะบอกว่าการแสดงสดเนาะ
ก็ติเกินจริงๆพันกว่าคอมเมนต์เนี่ยเอาเนี่ยเอา
เออ โอ้ยบาโจแต่ขนาดเจ้าของเพลงยังโดนเลย
เนี่ย เออเออเขาโดนกันหมดจริง
เออเขาโดนกันหมดจริงสำหรับเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่ปรับเซียน
เป็นปราบเซียนไหม
อ่าเป็นเพลงที่ค่อน
ใครเอาไปร้องก็โดนนะ
โดนนะโดนกันเยอะเลยแต่ว่าก็มีการปรับเปลี่ยนกันได้สำหรับนักร้องเราก็ได้เห็นถึงเนื้อเสียงเนื้อเสียงแท้ๆของศิลปินแต่ละท่านอยู่แล้วแล้วก็เนื้อเสียงอย่างน้องเพลงเนี้ยก็เนื้อเสียงดีมากๆเป็นสไตล์ของน้องเพลงเป็นเอกลักษณ์มากๆอย่างน้องอุ๋งอิงก็เป็นเอกลักษณ์ของน้องอุ๋งอิงก็เป็นสไตล์ของอุ๋งอิงมากๆคือเสียงคือเราหลับตาฟังเรารู้เลยว่าเป็นใครร้อง
โดน อืม อือฮึ ครับ อืม อืม
อ่ะ
แต่โดยรวมแล้วนะ ถ้าไม่ได้คิดจะไปอคตินะ
ค่ะ
เราฟังโดยฟังโดยรวมเราก็คิดว่าน้องร้องเพราะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าปรับอ่า
จังหวะเร็ว
ถ้าปรับแบบจังหวะนิดนึงน้องจะเพราะกว่านี้มากนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เราก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์นักดนตรีด้วยเนาะ
ค่ะ
ก็เผื่ออาจจะเจอว่ามีคนติเข้ามาเยอะ อืมก็อ่ะมันปรับกันได้ครับปรับปรับให้เข้ากันมากขึ้นกว่านี้หน่อยแล้วกัน
ค่ะ ปรับกันได้ค่ะ ค่ะ
ส่วนวันนี้เราสองคนก็เนี่ยแหละได้เห็นไปมันหลายช่องทางมากไม่ว่าจะเป็นโซเชียลต่างๆ
ค่ะ
คือคุณเข้าไปติหมดเลยเข้าใจบางคนติโดยใช้คำสุภาพ
ค่ะ
อันนี้เราคิดว่าน้องน้อมรับ แล้วทางทางทีมงานเองก็น้อมรับเหมือนกันถ้าติแบบมีเหตุผลนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณต้องติแบบมีเหตุผลนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปโอ้ยเอาอะไรไม่รู้ชักแม่น้ำทั้งห้ามาติเขาอย่างนี้ก็ไม่ใช่เนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสู้ๆเด้ออีหล่าเด้อ
ค่ะ ค่ะ สู้ๆค่ะ
ฮักแพงอีหล่าคือเก่านะครับผมเราก็จะสนับสนุนผลงานของน้องทุกๆช่องทางนะครับอ่ะสำหรับวันนี้สาวสีเมืองเลยบ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาไปก่อนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ